ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ เอาชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ไหนมาดูสิ แนะนำตัวหน่อย ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไร ชื่ออะไรไหนดูสิ ดูสิชื่ออะไร แนะนำตัวหน่อยเฮ้ชื่อนี่ครับ มีเบอร์โทรด้วยครับ นี่เข้ากล้องหน่อยเอ้ยชื่ออะไร ชื่ออะไรโอ้ยแมวข้างบ้าน ชื่อชาใต้นะครับ มีชื่อเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่คอเรียบร้อยฮะหืมขออนุญาตลงคลิปนะครับ ไม่สนใจแล้วปึ๊บชอบขนไก่ปึ๊บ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 ไปอืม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 แนะนำตัวด้วย แนะนำตัวด้วยโอ้ยอืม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 กินอิ่มยัง กินอิ่มหรือยัง นะ นะ นะอ้าวเล่นหน่อย นะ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 ไปไหน ไปไหน ออกมาเร็ว ออกมา ออกมา ชาใต้ ชาใต้ เฮ้ย ชาใต้ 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 นะ มาแล้ว มาแล้ว เข้ามา มา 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 มาเร็ว ชาใต้ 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 มาเร็ว เปลี่ยนอันใหม่ปุ๊บ นี่ โอ้ย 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 ชอบอันนี้เว้ย โอ้ย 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 อันนี้เล่นดีกว่า ปลุกเร้าได้ดีกว่า โอ้ย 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 โอ้โห อันนี้โอเคเลย อันนี้ไม่ชอบเหรอ อันนี้ไม่ชอบเหรอ นี่ชอบอันไหน ชอบอันไหน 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 อุ้ย โอ้ย ชอบอันนี้เว้ย เอ้ย เอ้ย เร็ว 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 ชาใต้ชอบอันไหน ชอบอันไหน เร็ว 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 ตึ๊ก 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 กึ๊บ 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 โอ้ย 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 ชาใต้ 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 ชาใต้ไปแล้ว โอเค ขอบคุณมากครับ แค่นี้พอละ เหนื่อย สวัสดีครับ